นะตัวนี้นะครับหน้างานเนาะ ถ้าพูดถึงตัว ชุดนี้นะครับ อาการมาก็จิ้งจกเข้าเนาะอ้าวมอเตอร์คอยร้อนหมุนเข้าแล้วหมุนแล้วนะครับนะเดี๋ยวสักครู่คอมเพรสเซอร์ก็จะทำงานนะครับ เราก็จะทดสอบทั้งหมดอยู่สามขั้นตอนเนาะขั้นตอนแรกเราสั่งให้คอมทำงานนะครับแล้วเร่งรอบไปอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วทั้งหมดนะ อ่าตอนนี้กำลังไต่รอบขึ้นเรื่อยๆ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 นะอืม อ่าตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ step ห้าถึงหกนะครับนะมีทั้งหมดอยู่ แปด step นะครับนะอ่า ถือว่ารอบสูงอยู่นะครับนะ อ้าวขั้นตอนถัดไปนะครับเราจะเพิ่มอุณหภูมิของเครื่องนะ ให้สูง หรือใกล้เคียงกับอุณหภูมิห้องนะครับอ่าอ่าเพิ่มขึ้นไปนะครับเพื่อให้เขาลดรอบการทำงานของคอมเพรสเซอร์นั่นเองนะอ่า คราวนี้การเพิ่มหรือลดรอบนะครับเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงของวาล์วเนาะถ้ามีวาล์วมีการเปลี่ยนแปลงนั่นหมายความว่านะครับรอบเขาจะต้องเปลี่ยนด้วยนะ อ้าวตอนนี้ลดรอบแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในรอบรักษาระดับแรงดันน้ำยานะอ่าหรือรอบโลนั่นเองนะครับนะ อ้าวขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะเพิ่มอุณหภูมิของเครื่องนะให้สูงกว่าอุณหภูมิห้องนะครับเพื่อเขาหยุดจ่ายไฟตัวคอมเพรสเซอร์นะครับนะ อ่าตัวนี้เขาก็จะหยุดจ่ายไฟตัวคอมเพรสเซอร์นะเพราะว่าเราจำลองการ อ่าตั้งค่าอุณหภูมิของเครื่องนะก็คืออุณหภูมิภายในห้องเนี่ย อุณหภูมิต่ำกว่าเครื่องนะครับนะเขาก็จะรอจนกว่าอุณหภูมิห้องเนี่ยกลับมาสูงหรือใกล้เคียงกับเครื่องนะเขาถึงจะสั่งให้คอมสตาร์ทอีกทีหนึ่งนะครับนะ อ้าวมอเตอร์จะดิ้นๆหน่อยนะเพราะว่าไม่มีใบนะครับ อ่าตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยนะโอเค
เข้ามาถึงต้องรีบแจ้งเตือนเท่านั้นเอง